คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์เรื่อง ธรรมจักร ธรรมจักร แปลว่า วงล้อธรรม ใช้เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนา มีลักษณะรูปวงล้อมี8ซี่บ้าง12ซี่บ้าง โดยให้ความหมายต่างกัน คือ8ซี่หมายถึงมรรค8 12ซี่หมายถึงอาการหมุนของอริยสัจสี่ ธรรมจักร เป็นชื่อเรียกปฐมเทศนาหรือเทศกันแรกของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงแก่พระปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เรียกเต็มว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร รูปธรรมจักรบางแห่งมีกวางหมอบอยู่สองข้าง สื่อความหมายว่า ทรงแสดงธรรมครั้งแรกในป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนั่นเอง ธรรมจักร ยังหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดด้วย เพราะเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าทรงหมุนให้เป็นไปในโลก